สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันแล้วกลับมาอีกครั้งหนึ่งกับเกมเอ้ยอะไรนะ
แก่เกินไป
มาบ้านเจ๊ทำไมเนี่ย
ไปงั้นเราไป
เฮ้ย
เฮ้ย
ดู
อันนี้บ้านเราเออ
อยู่ก่อนแก่เกินเก
เย
ม comeback มาแล้วกับ
้
โดยคนที่แก่เกินไป
เย้
เย้
ก็เลยต้องมาพึ่งพาอีกรอบหนึ่งแล้ว ช่วงหลังเล่นแล้วก็สู้เขาได้บ้างไม่ได้บ้าง ล่าสุดลงแรงไป3เกมเกือบชนะเกมหนึ่ง
อีก2เกมชนะ
แพ้บุดบิดเกมหนึ่ง
โอ้โหแล้วก็ชนะ
โอ้แพ้ขาดเลยเกม
ใช่ใช่
ใช่ใช่
นี่สรุปก็คือ
ชนะกี่โมง
เออ
<laughs> มาแล้ว
แล้วคิดว่าสาเหตุในการแพ้คือ
ตัวไม่ดีไง เติมกลับว่าให้พี่นิกกับจันกุ๊กช่วยเจ๊หน่อยจะสร้างทีมใหม่แต่ว่าการสร้างทีมใหม่อย่าเพิ่ง
ในการ โอ้
<laughs> นี่จ้องจะเล่นกูเลยล่ะ เอาเงินมาให้ลงแล้วจะมันนั่นเลยแหละดูแล้วแต่กี้โอ้โห
แม็กทอมิเน่บวก10
ไม่เอาดีกว่า ขอใช้ไปแบบว่าตัวกาเลวาร่าบวก2พอแล้วงั้น
อ๋อโอเค
โอเค
ก็วันนี้ประมาณ 30,000 ได้
งั้นก็ใช้แม่งให้หมดวันนี้เลย
เฮ้ย ค่อยๆดีป่ะ เอาวันนี้สักแบบ 20,000 ก่อน
อยากเสริมทัพไม่รู้ไปปรึกษาใครเงินกูเห็นเมื่อกี้3เกือบ4ล้าน
เพราะว่าเดี๋ยวเรา
เออวันหลังถามที่ต้องเติมเท่าไหร่อ่ะเออ
ยัดเข้าไป
ก็ไม่รู้ไงก็เติมไปก่อน
อ๋อโอเค
ทำงานมาช่วงยูโรมาหนักๆเลยเพราะว่านี่จะกลับมาเดี๋ยวเนี่ยฤดูกาลนี้2024 2025 จะ
เออ
comeback แล้วก็แก่เกินเกมเพราะ
นี่สร้างทีมเอาใจ FC ออนไลน์ด้วย
ก็ต้องเป็นอย่างนั้น
แล้วไม่ได้เอาใจแค่ FC ออนไลน์ด้วยทุกคนผมไม่ดูนี่หน้าเกม โอ้โหไปหาจนเจอ
สังเกตที่เสื้อเวรูนี่
เหลือเกิน
ก็ต้องอยู่ให้เป็นคนเราอ่ะ
เออ
ฝีมือก็ส่วนหนึ่ง
จับหันหลังเลย
เฮ้ย
อ้าวทำไมมาออกอันนี้วะ
จะ แป๊บนึงนะ
อ๋อไม่ได้อยู่หน้าเกม
จับใครหันหลังเหรอ
ไม่ใช่คนละหันหลัง
อ๋อเหรอ
เออ
ก็เลยวันนี้ช่วยหน่อยสองคน
ได้
นะไอเรื่องการผลาญเงินใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายใช้เงินไม่เป็นประโยชน์เนี่ยมันต้องเอนาเท่านั้นแหละ
ปรึกษาถูกคนแล้ว
ถูกคนแล้วมา
ใช่ใช่ใช่
ก็ถ้าเกิดมาวันนี้ช่วงนี้ไม่รู้ว่าคลิปนี้ลงทันกิจกรรมเขาหมดหรือเปล่า
จ้ะ ก็จะพยายามลงให้ทัน
แต่ว่ามีของดีอยู่แล้วถ้าเกิดคุณคือตอนนี้คุณตั้งใจจะสร้างฟูลแมนยูถูกไหม
ใช่ฟูลแมนยูเป็นเวอร์ชั่นใหม่แล้วเพราะว่าเจ๊ไม่อัปเดตทีมมานานแล้ว
อืม
ไปเล่นแล้วคนไอ้คนคู่แข่งมันก็จะพิมพ์มาทักเลยเจ๊อัปเดตทีมหน่อยไอ้แพ็คเก่าๆนักเตะที่มีอยู่เนี่ยมันเริ่มไม่ไหวแล้ว
อ่าฮะ
ต้องเริ่มต้องแบบเอาใหม่เอาใหม่อะไรอย่างงี้
นั่นก็ดีเพราะว่าไอ้กิจกรรมที่เราจะเล่นกันเนี่ยมันมีตัวที่ผมอยากได้แล้วมันไม่ใช่แมนยู
เดี๋
เออ
เผื่อได้แล้วก็คือคุณต้องปล่อยให้ผมเท่านั้น
ยว
ใช่ก็ได้ลุ้นกันตรงนี้เลย
เหรอ
ใช่ใช่ใช่ก็จะได้
ใช่
ได้ฟังไหมตอนแรกว่าจะ
ลุ้นด้วย
เอ้า
สร้างทีมใคร
กุ๊กเขียน
ทีมเจ๊ไง
ใช่อันนี้ถูกเลย
อ่าถูกเป๊ะเลย
นี่อันนี้คือใช่จุดมุ่งหมายเราที่เติมไป
เออ
30,000 เนี่ยชัดเลย
แต่ ถูกต้องแต่ มันกิจกรรมใหม่การ์ดที่พี่นิกอยากได้มันมีนักเตะที่พี่นิกอยากได้
เข้าใจไหม
เออ
นั่นแหละ
ก็ถูกแล้วนี่ก็ไม่มีใครผิดเลยตรงเนี้ย
ซึ่งนี่เลยกิจกรรมนี้โอเคไม่ต้องมึน
เออ
เอาเฮ้ย
เราจะมาเล่นอันนี้
เข้างี้เลยเหรอ
20,000 ฮีโร่บวก8ผมให้ดูหน้าเกมนี้ก่อนถ้าเกิดเอาปีฮีโร่เนี่ยนักเตะที่ถือว่าเป็น full แมนยูมีอยู่3คนเตเวส8ล้านล้านแล้วเตเวส8 ล้านล้าน
อ่ะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
แล้วคือเป็นตัวที่จบกันได้สวยด้วย
ใช่ใช่
นะฮะ
อันนี้บอบตอดีกว่า
มีเบอร์บาตอฟนี่3ล้านล้านแต่ว่าน่าจะหายากแล้วก็
ก็นี่ไงบวก7เนี่ยล้านล้านล้าน2ล้าน
มันต้องแปดเท่านั้น
ไม่คุณลุ้นจากการเปิดสิ
เออ
อ๋อ
นี่คือให้ดูว่าวันนี้เรามีลุ้นอะไรเพราะเราจะเปิดฮีโร่บวก8
ไม่ เออ
โอเคโอเคโอเค
ไม่ได้จะให้ซื้อ
<coughs> เรานึกว่าปกติใช้เงินซื้อจนเคยตัวไงพวกเราสามคนอะ
แต่ความ โอ้โหแล้วเอาครูเข้าไปแล้วเรียบร้อย
<laughs> ไม่รู้ล่ะถ้าตายก็ตายด้วยกัน
คือนี่ลุ้นกองหน้าถ้าเอานี่จากฮีโร่2ปีก็คือลุ้นกองหน้าฟอร์รันเบอร์บาตอฟเตเวส
อืม
เออ
โอเค
นี่คือปีที่วันนี้เราจะมาเปิดกันแต่ว่าอื่นๆเนี่ยกิจกรรมนี้มันก็ได้เงินเยอะอยู่แล้ว
อ่า
เนี่ยดูดิเดี๋ยวนี้คือเน้นเงินจัดๆเลย
ใช่
ได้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 
แล้วก็มามีลุ้นอันนี้ด้วยพวกแบบ CC แล้วก็ HW บวก 8 ใช่ใช่
อ๋อรุ่นบวก8 เด็ก อืมโอเคโอเค
20,000เรากดไปเลยเรากดทั้งหมด10ครั้งนี่ไง
แค่ 10 ครั้งเองเหรอ
ใช่
ใช่เพราะนี่ครั้งละ200,000เห็นไหมครั้งละ200,000ก็คือครั้งละ 2,000 กด10ครั้งก็
ครั้งละ 2,000บาท
นี่กดทีนึงเนี่ย2,000 บาท
อันเนี้ยกดเนี่ย2,000กดละ
ใช่
ฮะ
2,000นี่กดละ
เออ เมื่อก่อนเนี่ยตั้งชั่วโมงครึ่ง
ไม่ใช่เมื่อก่อนเลยเมื่อกี้
เดี๋ยวนี้ไอ้นี่เที่ยวถูกกว่านี้อีกเดี๋ยวนี้ไอ้นี่เที่ยวถูกกว่านี้
เชื่อบุตรใจเลย
เน้นทำเวลา
พักหลังส่งมา40 นาทีเท่านั้นเอง
อ๋อ
บอกเวลามีแค่นี้
กูชอบตัวเอาความจริงมาเล่นกัน
เฮ้ยเรื่องปลอมทั้งนั้น
ไม่มี เรื่องโจ๊กเท่านั้นแหละใครจะมาพูด
เออ
กิบเราเนี่ยแหละตัวดีเลยกิจกรรมนี้เนี่ยมันจะอันนี้ด้วยเก็บตั๋
อ๋อตั๋ว
วนี่มันจะมาอยู่ตรงนี้ ticket เห็นไหมแล้วก็ ticket ก็คือเอามาแลกตรงนี้หลักๆก็คงจะเน้น2อันแรกเพราะว่าถ้าเกิดได้
อ่า โอเค
HW หรือ Hard Worker บวก8เนี่ย
อืม
แพง
อืม
อย่างอันนี้
คุ้มแน่นอน
FC ใช่ใช่ก็คือมีของแพงแล้วก็เติมครบ10,000เนี่ยก็จะได้เซตนี้
โอเค
ใช่ก็คือทั้งหมดเนี่ยขาดอีก9ครั้ง
จัดไป
เมื่อกี้ครั้งแรกไปแล้วนี่ครั้งที่2
โอเคโอเค นี่2 ครั้งละ
เนี่ยเงินล้วนๆเลยเห็นไหมอันนี้ตรงเป้าถ้าอยากได้เงินอ่ะ
สร้างทีมอ่ะ
ใช่เนี่ยเงินอีกละครั้งที่3ละครั้งที่
สี่โอเคโอ
สี่
4อันนี้ก็คือ
เค ครั้งที่ 5แล้ว
ครั้งที่ห้า
ครั้งที่5ละ
มีทั้งหมด10 ครั้งฮะ
ใช่
โอเคโอเคโอเค
ครึ่งหนึ่งละนะครับแล้วก็มารับของตรงนี้ซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวนี้กิจกรรมมันจะให้เราเลือกได้ว่าเราจะเอาอันไหน
อ๋อเอาเงินเหลืออะไรใช่ไหม
ซ้ายขวา
เราเอา protection แล้วก็เราเน้นบวก8ด้วยกันเราเอามัน
อืม
อ่า
อย่างอันนี้เนี่ยก็คือมันจะมี
ใครนะใครเอามันนะ
ถ้าเจอถูกใจก็เอามันอยู่เหมือนกันใช่
เราเอามัน
หมายถึงว่าเนี่ยนักเตะเนี่ยมันจะสนุกกับ
ใช่
อ๋อ
เรา
พอกันเลยวันก่อนไปซื้อไอ้เนี่ยมันเชื่อมยายแก่
ถ้าเกิด
ยายถามเอาไหมลูกไม่กล้าสั่งเลย
โอ้โห
บอกยาย
เอามันไหม
โอ้บาปกรรมบาปกรรม
ยาย ยายหนูเอามันดูไม่ดีเลยอ่ะ
ดูแปลกๆก็เลย
ก็เลยเอามันเลย
เฮ้ย
อร่อยมันเชื่อมยาย
อ๋อ
ราดน้ำกะทิหน่อยอร่อย
อันนี้เนี่ย
ต้องรู้ไหม
จะถามว่าอยากเลือกอันไหนอันนี้มีบวก8 บวก8ก็คือมีลุ้น
อืม
HW กับอันนี้ก็คือลุ้นไอคอน TM
เฮ้ย
ที่ถ้าเกิดอองรีมาก็คือ
ไอคอนเลยไอคอน the moment เลย
ไอคอน TM พวกฉันนั้นเลือกบวก8แต่ก็แล้วแต่ตัวที่อยากได้
เอาที่ชอบ
โอเคเพราะว่าอันนี้เป็น เขาเจ๊เลือกนะ
ให้แนะนำเอานี้ดีกว่า
โอเค ให้กูเลือกทำไมตะเกีย
ก็ถามไงก็แนะนำ
ถ้าถามว่าคือมีอะไรให้เลือก
มีไอคอน TM กับบวก8
Icon The Moment
ไอคอน TM
เจ๊เอาอันนี้
ใช่
แต่ถ้าแนะนำเนี่ยนิกแนะนำอันนี้
ใช่
อ่ะโอเค เงินใคร
เงินเจ๊ไง
เจ๊
ใครกด
ก็นิกให้กดให้อยู่
อ๋อ
ทำไม
เมาส์อยู่ที่เรา
ใช่
โอเค
แล้วไงตกลงเรื่องกันไหน
มีเมาส์แล้วเหมือนกันมา
อันนี้คนละเครื่อง
บวก8ก็ได้
นี่ไม่ได้บังคับนะ
โอ้บังคับกูเหอะ
มันเอามีโอกาสออกพวกตัวแมนยู TM แมนยูเหมือน
โอ้ยยังไงลีโอเบคแฮมลูนี่ฟาเบอร์ซี่โอ้เพียบเลยโอเว่นสโคชไมเคิล
เฮ้ยเฮียพืบเลยนี่หว่า
เพียบเลย นี่แหละ Icon Moment นี่ป่ะ
โอเคเอาบวก8นะ
มันไม่ได้ฟังอะไรกันเลย
บวก8บวก8บวก8แล้วก็อันนี้
มึงไปอื้อตอนไหนเนี่ย
อันนี้รางวัลสุดท้ายก็คือว่ามันจะมีเห็นไหมมันเหมือนกันเลย2ใบ
ไม่เห็นเอามือบังทำไม
นะเห็นไหม
อย่างเงี้ยเห็นชัดหน่อย
โดนกูตบซะแล้วโดนกูตบซะแล้ว
หน้าหยีเลย
คืออันนี้เนี่ยนักเตะก็คือจะเก่งขึ้นเห็นไหมมันจะ stat 107 up แต่อันเนี้ย105 up ข้อแตกต่างคือกดอันนี้ได้2ใบได้ลุ้นเยอะกว่า
เอาลุ้นเยอะกว่าดีกว่า
นี่นิสัยเหมือนกันเด้ไอ้เหี้ย
ใช่ใช่ใช่
ปริมาณ
ยังไงแล้วแต่เราต้องขอ2ทีไว้ก่อน
โอเคโอเคแสดงว่าชอบ
อ้าวมันแน่นอนกว่าไง2ครั้งมันเผื่อเหลือเผื่อขาด
นะโอเคโอเค
โอเคโอเค
ตอนนี้เรากดครบไปแล้ว1ล้าน FC เห็นไหม
ฮะ
นี่
หายไป 10,000
กดไปแล้วอ่ะคราวนี้กดอีกมือไอ้กุ๊กลองดู
ได้
เดี๋ยวเหลือสักทีไหม
ครบละ
เนี่ยครบละ
จบ
20,000 ตอนนี้เราใช้ครบแล้วได้ตั๋วมาทั้งหมด659ทีแรกลด 10%
ใช่
เราดูเลยว่าเราได้กี่อันเอ้ยจบมันผิดทำไง
เดี๋ยวมันเคลื่อน
ได้3ใบ
ไม่รับไม่จำเลยชีวิตกูเนี่ย
แรกเลย
มากี่ทีก็เมาไม่เคยได้จับเลยไม่มาก็ตั้งใจมาแล้วก็จับสักทีนะ
เป็นคนเพชรติก
ได้ไหมครับเพื่อนๆครับขอจับ
เมื่อหลังแกวิ่งได้เดี๋ยวให้จับถ้าวิ่งมาเดี๋ยวให้จับเบาเลย
ได้ครับเพื่อนๆครับได้ครับ
แล้วก็เอาเงินแล้วกันมันเหลือตัว130นี่เอาเงินล้วน
ๆโอเค
น่าจะถูกอกถูกใจ
อยากได้ใครก็ไปซื้อเอา
ได้
แล้วก็มีโค้ช3อัน
อะไรนะอยากได้ใครไปซื้อเอา
นักเตะไงคุณอยากได้เตะไหนคุณก็ไปซื้อเอา
เดี๋ยวนี้นักเตะก็จะส่งมาทางไลน์
เอาเลย
ใช่ใช่มาเป็นคอมการ์ดเลย
แล้วปกติชอบเลื่อนดูแพ็คไหนอ่ะ
อะไรก็จะเป็นพวกนี้แหละ TM ใช่ใช่
ใช่
อ๋อ
จะบอกหมดเลยตัวนี้วิ่งเท่าไหร่
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่
ตัวนี้ใกล้ชิดเท่าไหร่
ใช่
โอ้มีคะแนน feel แฟนซะด้วย
ใกล้ชิดเท่าไหร่แอลกอฮอล์เท่าไหร่
เอ๊ะชัดละแล้วคนเคยไปเขารู้เลยเนี่ย
เราไม่เคยไปไงเราอ่านหนังสือเจอ
กูไปรู้ได้ไงเข้าเกม
เข้าเกมเข้าเกมที่กูออกการนะ
เข้าเกมเข้าเกมเข้าเกม
เข้าเกมก่อนที่จะเกม
ดูเงินก่อนไหมว่าได้เท่าไหร่
ได้
ตอนนี้มีอยู่405,000 ล้านเดี๋ยวก่อนนะไอ้เหี้ย
โง่เลขทั้งหมด
ก็ใช่ครับ450,000 ล้านไง
โอเค
405
400,000 กว่าล้านอ่ะ
โอ้ยเหี้ยที่2อัน โห300,000 M อยู่นี่ โห โห
เฮ้ย
เดี๋ยวนะพี่ดาวบ้านดอนมาด้วย อ้าวได้ไหนก็ได้เจอ น้องสาวแล้ว
พี่เป้า
นี่เป้าเอง
ไปได้ยินมาจากไหน
มีไหมมีเป็นทุกคนด้วยไหม
ไม่มี
ยิ่งยงไปก่อนยิ่งยง
มีเองสลังบองสลังเงียงบ่องโต
ได้มาแล้ว 1.2 ล้านล้านตอนนี้
ขณะนี้รวมดาวชาวลูกทุ่ง สามท่านเลยทีเดียว
และไอดีไม่เอาเลย
ไม่ยังไปตลกอย่างเดียวแล้ว
พี่เป้าซาดิสยากับน้องดาวบ้านดอนรวมไปถึงน้องยอยอยอบง
ใครอะ
ยิ่งยงยอดบัวงาม
อ๋อบองสรังเนียง โอ้แล้วกดเยอะซะด้วย เออเอาได้เยอะเลยกันเงิน
โอเคโอเค
ตอนแรกเท่าไหร่นะ
400,000กว่าล้าน
400,000 ล้านล้าน
400,000 ล้านล้าน ตอนนี้นี่ก็คือ
400,000 กว่าล้าน
น่าจะถึง2 ล้านล้านได้นะ ซึ่งเยอะมาก ทีนี้แหละ
เอาละเป็นเรื่องแล้วทีนี้
อันนี้4ใบ อันนี้ที่หมื่นแรกมา
อยากจะให้น้องดาวอธิบายด้วย ว่า แพ็คไหนเป็นใครกันบ้าง
ไอคอนก่อนเลยไหม ไอคอน111ลุ้นหลักๆก็ลุ้นให้ไฟมันบึ้มขึ้นมา
โอเค
กูนี่แหละต้องเดี๋ยวเป้าเอง ไปครับเพื่อนๆครับ
ใครใครอนุญาต
นี่ไง เป้าไง
ไม่ใช่เป้า
อ้าวไม่ใช่
ผิดแล้ว
เป้าจะมาแซงไม่ได้ กูไปเหมือนตอนไหนเนี่ย
ใครบอกเหมือนวะ
ชอบชอบเล่นก่อน
งั้นให้เป้ากด
เป้ารับผิดชอบเองตัวนี้ กับผลงานเพลงนี้ไอคอน
ก่อนจะเปิดชิ้นแรกนั้น
เปิดชิ้นที่ 4 เลยครับท่าน
เฮ้ย มันมีอันเดียว
คลิปกี่วันวะเนี่ย
ไปเหลืออีกหลายใบเลย
ไฟพุ่งไหมไฟพุ่งไหม
ไปอยู่แล้ว
บึ้มเอา
เฮ้ยเอาดิบาซิลกองหน้ากองหน้าโอ้โหปีกขวา
ใครอะ
โร
นาวดินไม่ใช่
โอ้ โอ้โห กัญชา
การินชา
กัญชา
ฟากฟ้ายามเย็นโอ้ไม่ใช่คนละเพลงนี่หว่า ค่ำคืนนี้ยังมีดวงดาว เจอจ้า
กึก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 
กินกัญชาลอยมาแต่ไกล
กึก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 
งึกงึกนี่คืออะไร
ลูกคอลูกคอนะแอด เอ๊ะทำไมมีใบนี้มาได้วะ
นี่มัน
มีโผล่มาใบเดียวเออลองเลยเพราะว่าถ้าได้
เอาลองลอง
จำไว้ถ้ากราฟิกมาสีประมาณเนี้ยชมพูแบบอะไรอย่างเงี้ยแล้วบวก8เนี่ย
3 2พอหนึ่งแล้วต้องกดเลยปะ
กดไหน
ไป ชมพูชมพู
ไม่ใช่แต่ว่า SG นี่
เฮ้ยนี่ไงม่วงม่วง
SG
อังกฤษ
อ่ะแมนยูไปอย่างน้อยจะได้เล่น SG นี่ homegrown อังกฤษ ลิงการ์ด
เฮ้ยปิดเบนไอ้ยังของคอนเทนต์เลย
มีนปากฟ้ายำเย็นเย็นแสงลำไหล
เป้าบอกตรงนี้ได้เลย กดขาย
อาทิตย์จะลับโลกไป
พระจันทร์จะโผล่ขึ้นมา เบียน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 พอง
ไอ้เหี้ยถูกตัวด้วย
ไอ้เหี้ยคอนเทนต์เลย
ฟูแมนยูเจ๊มันเก่งนะเนี่ย
แต่ใช้ได้นะ
speed เมื่อกี้122เข้า full team level 5นี่น่าจะทะลุ130นะ
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ใช้ได้มันใช้ได้มันใช้ได้
ลูกรักเก็บไว้ก่อน
ก็ในเมื่อมันย้ายแล้วก็อย่าไปโกรธไปเกลียดมันสิ
ไม่ได้โกรธไม่เกลียดหรอก
โกรธเกลียดเลยเมื่อกี้ชัดเลย
ไม่มีรัก
บรินบริน
บรินพอง
อ่ะใบนี้บวก8ชัวร์
เฮ้ยโอเค
ถ้าเกิดลุ้นถ้าเฟี้ยวเนี่ยออก LN ก็สวยแต่ว่าถ้าได้มัดริดและเบคแคมไง
อ๋อ
เบคแคมมัดริดบวก8ได้ใช้
LN ก็ Legendary Number
ใช่มั้ง
เฮ้ยคุณสุดยอดว่ะ
เอานะพร้อมนะ
เฮ้ยใครให้กด
ฉันเนี่ย
ไม่ได้ คุกไป
โอ้กูกดได้ดีกว่ามั้ง
ไปเกะกะไอ้คุกอีกลุ้นให้ขาวๆไว้ก่อนมัดริดไม่ใช่ออกไอ้สปอตไลท์
เยอรมัน
หลัง
เยอรมันสปอตไลท์
มันจะเป็นยุคใหม่
ไผ่เนาะ
แม่บอ
มาเตสกินเตอร์
โอ้แล้วบีบอยซะด้วยหมุนหมุนหมุนเป็นไงอันเนี้ยหมุนเลยไปให้เร็วไปให้ไวเลย
อันนี้แถวบ้านเรียกเจ๊ง
ยังเหลือของโหดอีกเยอะ
ยุ่งจริงเลย
กัดเหรอ
โอ๊ยไม่ใช่หมายถึงยุ่งจริงๆไม่ได้ว่ายุงเยอะจริง
ขอโทษ
เพราะแม่จังซันด้วยสู
อันนี้บูโน่แพงแต่ว่าไม่รู้จะได้ใช้แบบมี2ใบจะกดทีเดียวหรือกดทีละอันเลือกเลย
ทีละใบแล้วกันนะ
จัดไป
ไม่กดทีละ2วะ
อ่ะ2อันไปละ
โอ้ยเอ้าก็บอกคือกดทีละใบไง
ที่จะแบ่งกันลุ้น
มันจะได้ลุ้นหน่อยโปรตุเกสไปเนี่ยไม่มา
กอง
ข้าผิดอะไรเหลือท่านพี่
ดอยแต่เดิมนั้น
เฮ้ย
โตดิโบนี่กองหลังเวสแฮม
เพิ่งย้ายอีกคนนึงเอ้ยได้ full แมนยู
full แมนยู
แต่ stat มันไม่สูงอะเด็แต่เอาไปใช้ได้ก่อนช่วงนี้ตอนวัยรุ่นกำลัง
stat ไม่สูงแล้ว stat ยังไงสูง
stat
โอเค
stat
แต่
ไปต่อมาควรจะเป็นใบนี้ขอรับ
จะไปครับ
มี2ใบขอรับลุ้น LN นี่ลุ้นให้กราฟิกมันออกแบบเหลืองๆน้ำเงินน้ำเงิน
ขอชเวลองกดจะแล้วกัน
เฮ้ย
เป็นหลายตัว
2ใบหรือใบเดียวเนี่ย
ใบเดียว
กดใบเดียวไปเลยครับกดใบเดียวไปเลยครับ
งั้นกด2ใบครับ
อ้าวกวนตีน
ก็มึงไม่บอกกูนี่ว่าใบเดียวทีเดียวอ่ะ กูกด2ใบไปเลยทีเดียว
เบลเยียม
เฮ้ยลูกา
ใช่ป่ะ
ฟูแมนยูไม่ใช่ว่ะ
บัตยี่เบ
เบ
ไอ้นี่เตะบอลอัดหน้าตัวเอง
ไอ้นี่ที่เคยอยู่แมนยู
ได้แมนยูแมนยู
free agent เอ้า
เด็กปั้นแมนยู
นี่ได้ใช้อยู่เหมือนกันนะ
โอเค
เล่นไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยๆสร้างค่อยๆซื้อ
ได้
โจชัวคิง117ดีเลยครับ
โอเคไอ้นี่บัตชูยี่วะเตะบอลโดนหน้าตัวเองไว้
ไปบูลลี่เขา
ใจ
เอาทีมทนายบัตชูยี่ฟ้องมาเลย
เล่นเรื่องเลยเจ๊เนี่ย
สุภชัยหนุมาตรบ้านอยู่พระราม2แม่ชื่อเจ๊โอ้ย
เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวให้ทนายเดี๋ยว comedy มาช่วย
นั่นพี่นาย
พี่นาย
ใช่ใช่
ใบอะไรนะที่คุณเชื่อที่คุณชอบอะใบอะไรนะที่คุณชอบที่เชียร์แมนยูอะใบอะไรนะ
ใบหม่อน
ออกใบเฟิร์นก็หน่อยก็ได้น้องเขาก็น่ารักอยู่
น้องใบเฟิร์น
คุณชอบเขาใช่ไหม
ชอบ
ที่ว่าเขาทำคอนเทนต์ดีนะ
เสียดายเสียดายอย่างเดียว
ทำไมอ่ะ
แฟนเขาไม่ชอบผม
แต่ใบเฟิร์นน่ารักชอบมาตั้งแต่เล็ก ๆ แล้วตอนลุงลงพามา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลูก
นั่นลูกลุงลง
ทีละใบดีกว่านี้
ได้ได้ โบะอุ้ยมันกดไม่ติด
กดให้โดนสิ
เมเอ้ย เมเอ้ยถูกแล้ว
อ๋อ
อันนี้มีโอกาสลุ้นได้ของดีครับ
เฮ้ยไฟ
อันนี้ RTN
เฮ้ยอิตาลีอุ้ยอุ้ย
กองหน้าอิตาลี
อุ้ยบาโจเปล่า
โอ้โห แล้วไม่ใช่ฟันเกาด้วย เป็นฟันกู้
ถามก็สามพยางค์
ว่า
มึงเป็นใคร เล่นกีตาร์เพื่ออะไร
อีกใบไปเลย
เออเลย แม่งไข่วะ
แม่งเป็นเฟาเกากูยังมาได้ใช้บ้าง
โอ้ RT ไอ้นี่อีกแล้ว RTN อีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยลุ้น
return เป็นไปได้ป่าวะ โอ้โห หมูเลน
หมูเลย
อีกหนึ่งครั้ง
ไอ้เหี้ยแล้วชื่อแปลกไม่พอบวก7ทั้งคู่เลย
มึงเป็นใคร
เนี่ยเราทำคู่หน้ากันเลยมูเลนไอ้เหี้ยตัวเมื่อกี้ชื่ออะไรนะกูลืม
ฟาโก้
มูเลนคู่ฟาโก้โอ้โหเดือดคู่นี้
มึงใครวะ
เดือดเลยอะกูเนี่ยเดือดเลย
สามใบนี้ก่อนเลยกันครับ อันนี้มันการันตีบวก8เปิดแล้วมัน แต่อันนี้มีโอกาสได้ของแพง
อ่ะเอาไหนก่อนดี
อันนี้ก่อนเลย อันดับแรก2ใบ
อันนี้ช่วยหน่อยได้ไหม
ได้
จับมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทั้งฟาโก้ทั้งมูเลน
ได้กดได้เลย
เขารออยู่อะ
ได้
มันรออยู่
ไม่มีปัญหาอยู่
คิดสักหน่อยได้ไหมดาว
โห
อุ้ย
โปแลนด์
โปแลนด์ comeback โหประตูด้วยเฮ้ยสวยเฮ้ยดูเด็ก เออโอ้โหบวก6เฮ้ย
เราออกจากความรักลิเวอร์พูลซะหน่อยได้ไหม
ถ้าได้ก็ไม่ดีใจหรอก
มึงกดยังไงให้ได้นักเตะลิเวอร์พูลเนี่ย
ไอ้กุ๊ก
จานช่วยหน่อยจาน
ดูกูกดดูกูกด
จะเรียกทำไม เอออยู่ด้วยกัน
เออก็นั่งอยู่ตรงนี้แท้
โอ้โหมึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยมึง
ๆโอ้ยนี่ศูนย์หน้าทีมชาติซาอุดิอาระเบียซามีอัลจาเบอร์
เอาจนเบอร์
เอาจ้า
อัลจาเบอร์อัลจาเบอร์
เหี้ยเลย อันนี้2ใบอ่ะเหี้ยเลยไม่มีบวก8เลย ลุ้นของเดือดเดี๋ยวขออนุญาตเปิด TM ให้ดูก่อนว่าถ้าเกิดเราจะเอาแบบ
โหดๆใช่ไหม
ลุ้นๆนะคือ
อองลีเนี่ยคือตัวที่ตอนนี้แบบใช่เนี่ยให้ดูราคา
ที่สุดเหรอ โอ้
อ๋อมีกุลิต
กุลิต
TM อองรีนี่อองรี4,000 4,000 ล้านล้านนะ
โอเค
อีโต้
เอ
เอโต้เน็ตเวียด
เน็ตเวท
ยังไงถ้าได้เดลปีเอโร่เดี๋ยวส่งมา ID นี้นะ
โอเคได้
โอเค full อิตาลี
อะไร
นี่กูหวังเพิ่งแบบ ถ้ามีดับตัวกูใส่เดลปีเอโร่เลย
โอเค
เออ600,000แท้ๆไม่ถึงล้านล้าน
ขอลองจักหน่อยแน่
อันนี้ใบโหดคุณเปิดเลย ไม่เคย
มีสองใบ
เปิดเหมือนกัน TM
มีสองใบ
ทีละใบนะ
ใช่
อองลีกุลิตนะ
จัดไป
เอาอองลีแล้วกันกุลิตเคยเจอแล้ว
เอาจริงถ้าออกกุลิตขึ้นมาไม่ต้องเล่น full แมนยูเปลี่ยนเป็น full มิลานอะไรอย่างเงี้ย
หรือแม่ก็ต้อง full อ่ะเอาแล้วยืนเป็นหลักเลย
เอามันไม่ก็แบบหวีเป๋แล้วกันไม่ต้องฟู
ใช่ก็ปัดปาดใกล้สาย
กดซะ
สายอีมู
ไป
อีโม
โอ้โหมีกุมมือเป็น AF ด้วย ไปอยู่แล้วฮอลแลนด์
เฮ้ย
สวีเดนปีกขวาฮะลุงเบิร์กเหรอลุงเบิร์กมี TM เหรอ ใช่
โอ้โห
200,000 ล้านล้าน
ส่องอะไรส่องหาป้ามึงไง
อ้าวเขาผิดอะไรอ่ะ
เฮียกูเลี้ยงผิดว่า200,000 ล้านล้าน200,000 ล้านเออใช่
200,000 ล้าน
ฟูอาร์เซนอลไม่สนใจทำ
ขออีกทีนะ
เนเธอร์แลนด์เนเธอร์แลนด์ เนเธอร์เช็ค
โอ้ยเดนเว
เน็ต
เฮ้ยโอ้โห
เย็ดเป็ด
ปีเตอร์เงินสด
ปีเตอร์อะไรฮะ
นี่เป็นไงผมเหนียวไหมนี่โอ้โหเป็นไง
ได้เน็ตเวทก็เกิดอยู่
ตอนนี้เราเหลือ2ใบเอางี้ เอามันนึกว่าอันนี้ก่อนดีกว่า
เออมา
4ใบนี้เพราะอันเนี้ยมันอาจจะออกไม่ใช่บวก8ก็จริงแต่ว่าปิดเสียงดิ
โทรศัพท์มึง
ไม่ก็นี่ไงก็
เขาเตือนตัวเองอยู่ไง
อ๋อโอเค
เขาเตือนตัวเขาอยู่
เจอกันที่เดิมนะคะพี่
เนี่ยแล้วพรุ่งนี้เจอกันด้วยแต่เป็นสลันยูเพียรทำดี สักพักเดี๋ยวเครื่องแกก็ได้จะเด้งแล้ว
ชาร์จแบตไว้ข้างนอก
อ๋อเดี๋ยว
อย่าลืมซื้อถุง ก๊อบแก๊ป มาให้หนูด้วยนะคะ
ใจเสียเลย
เขารู้ไหมว่าเราทำอะไรอยู่ เฮ้ยคุณรู้ไหมว่าเราอัดรายการอยู่
แล้วรู้ไหมเนี่ยว่าคุยอยู่
เขาทำธุระอยู่ คุณก็ทำธุระก่อนได้ไหม
แล้วจะเรียกไหมอ่ะวันนี้
ไม่เรียก ไม่เคยเรียกอยู่แล้ว
โถดำเลย
สาบานก็ตายตรงเนี้ย
ไอ้คุณพูดสักทีเถอะว่า
มึงพูดเลย มึงสองคนพูดเลย
เดี๋ยวเจอทีเด็ดเรื่องล่าสุด
ไปทำอะไรกันมาอีก
เรื่องเขาไง
อ๋อ โอเค
คุณเคยประสบปัญหานี้ไหม
อันนี้วิอัลลี่
จาลูก้าเวลี่
โคตรแพง7 ล้านล้าน
โอเค
เอ้ยเหมือนจะไปไกลกว่านั้นแล้วด้วยเหมือนจะ
จาลูก้าเวลี่นะผู้ล่วงลับนะไป
น่าจะหลักหมื่นล้านล้านเข้าไปแล้วอ่ะ
อิตาลีมากูหงายท้องเลยนะ
ฟื้
เยอรมัน
เยอรมันกองหน้าเอ้ยกองหน้าเป็นเรื่องดี
โคเซ่ป่ะกินมัน
ใช่
โอ้ย
โอเคโอเค
เฮ้ยรูดี้โฟลเลอร์
1.5
เจ้าของฉายาไอ้เป็ดน้อย
เขากำลังพูดราคาอยู่
ขอโทษที่แทรกขอโทษที่แทรก
ไม่ใช่ฉายาอะไร
อ๋อ
ไอ้กาบกาบน้อย
สองคำที่ห้ามพูดในบ้านนี้จำได้ไหม
จำได้
คือคำว่า
กาบกาบ
กับ
เสียหลัก
โอเค
เซซัดซัดซัด
ดาโดนตรงนี้
เซซัดซัด ตะเกียกตะกายจะลุกขึ้นมา จะลุกไม่ไหว
ผมว่านะ
เขาก็ไม่ได้ผิด
ให้มันพูดดีกว่า
แต่เขาก็ไม่ได้ผิดกฎไงกูก็ไม่รู้จะลงโทษยังไง
พูดดีกว่า
เซซัดซัดซัด
พอแล้ว เอาใบแรก
โอเค
ล้านล้านเป็นเรื่องที่น่าพอใจ แต่มันไปได้ไกลกว่านี้
เอาไปไปเวียรี่ไป
หรือไม่ก็ลุ้นเตเวสเบอร์บาตอฟ
โอเค
บราซิล
กองหน้า
โอ้โห
ออกกองหลัง
อาจจะได้ใช้
รู้
โอ้ ลูซิโอโอเค
เฮ้ยทำ full อินเตอร์ไหมตอนนี้ full อินเตอร์ดีกว่า full อินเตอร์
นี่
full บาเยิร์นก็ได้
ลูซิโอ เฮ้ยกองหลังที่เจ็บตลอดเวลาแต่วิ่งแซงรุดฟันเซลอย
ไอ้ที่อยากเล่นเลยว่ะลูซิโออยากลองอ่ะ อยากลองทำ full บาเยิร์นให้เล่นได้ไหม
ไอ้เขาใครอ่ะ
เติมอีก 30,000
ของเจ๊ไง
แม่ดีกว่าทำหวีเป๋แมนยูดีกว่า
ไม่ full ละ
ไม่ full หวีเป๋
คือ full แต่ไม่เก่งนะเรียกหวีเป๋
ฝากไว้ด้วยแล้วกันเวลาใครถามทำ full เลยอ๋อไม่ทำทำหวีเป๋ นะฝากไว้ฝากไว้
อิตาลีธงอิตาลีส่วนตัวเลยกลัวส่วนตัวเลย
มา เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหแลนดอนเหรอ
โอ้ย
โนแวน
ไม่ใช่
ด้วย
ดามาคัสบีสลีย์
โอ้โหไข่
โอ้โห
ไข่ครับ
ถามสั้นๆอีกหนึ่งรอบ
ครับ
เจ๊งใช่ไหม ไปต่อ
เฮ้ยเอาเลยเหรอ
ไปสุดท้ายแล้วเนี่ย
สุดท้ายแล้วนะ
ลุยเลย
ไปเอาเบอร์บาตอฟมาเล่นไหม
ขอด้วยวะ
ลุ้นธงชาติก่อน
บัลแกเรียเฮ้ยนี่ไงบัลแกเรียบัลแกเรียกองหน้าด้วย
อังกฤษอังกฤษ
ปีกซ้าย
เบอร์บาตอฟ
แม็กซ์บาต 3 ล้านล้าน
ตะปูลิเวอร์พูล
เดี๋ยวนะนี่กูจะฟูกี่ฟูแล้วเนี่ย
เรามีตัวเมนหนึ่งตัว
เฮ้ยเดี๋ยวไปเช็คก่อนวันนั้นกดใช่ปีนี้ป่ะแม็กก้าหรือปีไหนห้ามขายนะตัวนี้เก็บไว้ก่อนนะ
24 HR
เก็บไว้ให้หมดเลยนะห้ามขายทุกตัวที่ได้วันนี้เดี๋ยวไปเช็คก่อน
โอเค
ดูที่ของฉันวันนี้รีวิว ID full ลิเวอร์พูลผมนะครับ ก็ได้อลองโซ่7 ล้านละ
รายการกู
ยังเหลืออีกใบหนึ่งวะ
เหลือใบสุดท้ายแล้ว
ต้องเตือนหน่อยรายการกู
นี่อันนี้
เอาอะไรดี
CC ก็ได้
เอากี่ซีปกติชอบกี่ซีซี
400กำลังดีเกินนั้นมันไอ้นี่ละ
มันแรงไปนะ
ใช่
มันจะเบรกไม่อยู่แล้ว
หน้าหงายพวกมอไซค์
มัน
ซูเปอร์โฟร์โอ้ยหลายสูบเลย
เอาถึงว่าขึ้นเขาใหญ่หึ่มหึ่มหึ่มนะ
เครื่องก็ไม่สตาร์ท
เสียเนี่ยหึ่มหึ่มหึ่ม
จังไรจังไร
ยังไงนะคะคุณกดใช่ไหม
ใช่ใช่ลุ้นให้มันบวก8อันนี้ว่าได้ตัวที่ดีอยู่แล้ว
เอางี้คนละใบไหม
อุ้ย
นี่สุดท้ายแล้วป่ะ
ได้
คนละใบใครต่ำสุดโดนดีดหน้าผาก
ได้
อ่ะใครก่อนเลย
ไอ้กูก่อนใบแรกเอาปะเอาปะ
ไม่เอา
กูก็ได้แล้วมึงจะเสียใจ
ขอกด
นี่ไงโอ้โหปีแม่งไม่ใช่ว่ะ
เยอรมัน
เดี๋ยวมัน
ใครอะ HG
Homegrown
บาสเตียนเหรอ
โอ้โหฮอปเลอร์
มึงใครก่อน
เดี๋ยวต้องดูแม่งเต้น
ทีมเดียวกันเมื่อกี้เลย
โอ้โห
เท่าไหร่12 ล้าน
12,000
12,000 12 ล้าน12 ล้านเพราะถ้ามีใบเฮี้ยกว่านี้นี่คือเราควรร้องไห้อะพูดจริง
ต่อดวงไป
ไฟลุกปึ้มโอ้โหแม่งปีเดียวกันเลยว่ะ
ปีอังกฤษว่ะ
คิดอุ้ย
ปีกขวา homegrown ซอลลี่มาร์ชชื่อไอ้กูเท่าไหร่นะ
12,000อันนี้ 12,800
เฮ้ย
รอดแป๊บนึง
มึงก็ดีใจไอ้เนี่ยควรเศร้าแล้ว 20,000 ที่เติม
มึงสองคนรอด แต่ไอดีเป้านั้น ชิคหายครับท่าน
HW นี่เลยโซบอสไลน์โคตรพ่อโคตรแม่แพง
ใช่
มาเพื่อนมา
เปลี่ยนปีมั่งไม่เอาม่วงแล้ว
มา
เปลี่ยนปีมั่ง
สีอะไร
SW อิตาลี
กลาง
ใคร
มันจะมีเปสซีน่านะสักปีนี้
เฮ้ยเนี่ย
โอ้เปสซีหลังโอ้โห
เปสซีน่า
นี่ขนาดบวก7 200,000ก็คือ
แสนกว่าล้าน
ฟังนะอย่าเพิ่งดีใจโอ้โหพัง
เชื่อ
ใช่แต่ว่าได้เงินเยอะอยู่
โอเคอ่ะมา
มัน
หน้าผากมา
ดีดหน้าผากคนชนะ เรายังไม่ได้คุยเรื่องกฎกันเลย
เอ๊ะ กติกาที่นี่เป็นอย่างไร
เราต้องดีดหน้าผาก
ทำไมพลิกผันเสมอเลย
อ๋อมันเป็นเกมดีดมาดีดมาดีดมา ดีดบอกให้ดีดดีดดีดเลยดีดดีดเลยดีดดีดนี่คือไม่ได้อะไรดีดเลยก็ดีดไป
มาพึ่งพาเขาเอาดิอะ
ดีดเถอะดีด
ดีกว่า
ดีดดี
มาใส่มาใส่
ดีด
เอาเลย
ดีด
คอมก็คอมเขาค่าไฟ
ดีดเลยเจ๊ทำนิกเลย
อ้าวออกกู
โอ้นี่ดีดไม่รู้ตัวเลย
ปวดหัวป่ะ
ฟังนะเข้านี่ หน้าผากเขานี่
อีกทีไปมันต้องโดน2 ทีตามบทลงโทษอ่ะ
เอาให้หนาเอาให้หนา
โอ้ย
เอาให้รู้สึกอ่ะ
แรงไป
มึนไปดิมึนไปดิ
เจ็บนิ้วหมดเลย
มึนไปดิ
ไม่เอา
ไม่กูเนี่ยมึนไปดิพี่
วันหลังไม่ได้อย่างนี้นะดูนี่เล็บสั่นเลย
ใช่ไม่เล่นแล้วนะ
เอามาทีนึงเลยเดี๋ยวคนดูนี่ โอ้ย ดีดีดิ เอ้า
ถามน้องดาวว่า
มันยังไง
เพื่ออะไร
ไม่รู้ มาทีนึง
นี่แน่ เบาแล้วไงเป้า
ก็อย่างนี้แหละ
คนละทีที่3แล้ว
3ทีแล้ว
เบาได้ไง
หมดยังหมดแล้ว
เบิร์ดเลยครับ
โอเค
ไหนนี่
ดูผลประกอบการกัน
เฮ้ยงั้นบางตัวขายเลยได้ไหม
โอ้แมกก้ามีอยู่ในตลาดอยู่แล้วขายเลยก็ได้นะแมกก้าเนี่ย เขามีคนขายสูงอยู่
ขายไม่ถาม
ไม่ไอ้ขายเนี่ยไม่ต้องให้คนดูดูก็ได้เดี๋ยวค่อยนี่
อ่ะก็ตามนี้เอาใจช่วยเจ๊ดำด้วยกับ account นี้จะทำหวีเป๋แมนยู นะย้ำอีกรอบหนึ่งว่าเฮ้ยแป๊บนึงกูไปไหนเนี่ย กูกลับแล้วเหรอ
ก็พูดไปสิก็ยังอยู่ไง
มาเสียงก็ได้
ก็ติดอยู่
ก็ฝากด้วยใครที่ติดตามอยู่กับแก่เกินเกม นี่กูกลับไปแล้วเหรอเนี่ย
ไม่แกล้งไม่แกล้งไม่แกล้ง
อ่ะติดตามกันไปเยอะก็แล้ว
จะได้ปิดตอนไหนวะ
เอาไปดิ
เอาปิดได้เลยเจ๊ เหมือนเกมไหมเนี่ยทายว่าตาดวงนี้เป็นของใคร
เฮ้ยพวกเราจมน้ำ เอาน้ำผมบนน้ำ เอาเจอกันฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกับแก่เกินเกมไปเลย เจอกันนะ
ช่วยดาวด้วย
พระเจ้าอวยพร
ช่วยด้วย
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เป้าด้วยพบกันใหม่โอกาสหน้ากับแก่เกินเกมวันนี้ลาไปแล้ว กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านกับผลงานเพลงที่ฟังกันมานานเหลือเกินกราบขอบคุณแม่ติ๋มเชียงใหม่ด้วยที่นำเหล้าชีวาสให้เป้า1ขวด3 เดือนแล้วยังทานไม่หมดเลย
โอ้โหอร่อย
อร่อยมันก็หมดไปแล้วสิ
ไปเว้ย
อ้าวไม่ได้จบอ่ะ
พอแล้ว
โอ้ของดี
อาแล้ว
โหอร่อย
เออ ครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
บ สนุกคุณแหละ
ผมว่าจอมันใหญ่ไปกว่าคนดูอาจจะดูยากให้มันเล็กดีกว่า
อ๋อเออ
เจลาได้เลย
โอเค
ให้คนดูซูมดูหน่อยที่ YouTube มือถือมันซูมดูได้
โอเคฝาก คนดูใน YouTube ในมือถือในคอมก็ไปหาแว่นขยายมา หาแว่นขยายมาส่องดูพวกกูแล้วกันนะ แล้วมีโอกาสเดี๋ยวจะมาตัวใหญ่ๆให้ดูใหม่
ไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดีจ้า